สวัสดีครับผมชื่อนาย lokman soma รหัสนักศึกษาศูนย์ห้าห้าครับ ก็วันนี้จะมาสอน การเดาะลูกหน้ามือ หรือลูกโฟร์แฮนด์นะครับ ของกีฬาเทเบิลเทนนิสครับการเดาะลูกหน้ามือเป็นอีกหนึ่งทักษะในการเล่นของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ที่ทำให้เราคุ้นเคยนะครับก็ ท่าที่หนึ่งนะครับ จับไม้ให้ขนานกับพื้นนะครับ แบบนี้ครับ ท่าที่สอง ข้อศอกตั้งฉาก นะครับ ข้อศอก แล้วก็หัวไหล่นะครับ ท่าที่สามนะครับ ตีลูกให้โดนบริเวณกลางไม้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สายตามองที่ ลูกตลอดเวลานะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับ อ่า ก็ตี นี้ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ การฝึก ทักษะ การเดาะลูกหน้ามือนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทักษะนะครับที่ทำให้เรา ฝึก ความคุ้นเคยนะครับแล้วก็ทำให้เราเดาะลูกได้นานขึ้นนะครับก็หวังว่า จะเป็นคลิปที่ได้ประโยชน์ไม่มากหรือน้อยครับที่ทำให้เรา ได้เรียนรู้นะครับก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ